มาต่อไปไอเจต่อเลย
โอเคเก็บพ็อปเก็บพ็อป
ครับ
โอ้ส่งเป็นศพด้วยถูกต้อง
มึงไปบัฟอะไรใครไว้ปะ
ไม่นะครับ
ลองคิดดี
ผมไม่เคยบัฟจริงครับ
ๆลองคิดดีๆ
ในทวิตวันนั้นหรือเปล่าน้อง
ในทวิตผมไม่พิมพ์บัฟใครเลย
ชีวิตดีเจแม่งมีเป็นร้อยเรื่อง
เอาดีๆนะ
จริงครับผม
จะให้พูดอีกทีนึง
ครับผม
แล้วถ้ามีอ่ะ
มาถึงบัฟเชิงไหนครับ
เมียคำแรกอ่ะ
ไม่นะครับไม่มีนะครับผมไม่เคยด่าใครไม่เคยด่าผู้หญิงด้วยนะครับ ตอนเล่นตอรี่เนี่ย
เมียมึงทักมาหากู โอซี
เฮ้ย
อ่ะอันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ
โอเค
อุ้ย
เอาดี
ผมไม่เคยพูดนะครับว่าเขาทักมาหาผม OC อ่ะ
แปลกๆละ
อันนี้ของใครถ้าไม่ใช่ของไอเจแล้วของใคร
คุณน่าจะฟังมาผิดนะผมว่ามันได้มันน้องมันได้พูดแค่ว่าเมียมึงทักมาหากูเอง
ฮะ งงไปหมดแล้ว
ไอ้ตอนนี้ช็อตที่เจพูดหน้าคุกนะ
ตอนพูดกับเพื่อนเหรอครับพี่แต่ผมไม่เคยพูดถึงเขาว่าเขาทักมาผม
ใช่
OC นะครับ
แต่มึงพูดไปว่าอะไร
ก็พูดแค่นั้นแหละครับว่าแฟนเขาทักมาเองอะไรเงี้ยครับ ในแค่ใน IC ครับไม่เคยพูดว่า
อ่ะฮะ
OC หรืออะไรเลยครับ
ไม่ได้เชิงไปโอซี
ไม่ใช่ครับไม่เชิงผมไม่เคยเชิง OC พูดถึง OC ใส่ใครเลยครับ
มันมีหลักฐานให้ดูอยู่ครับลุงช่องน้องๆอ่ะมีหลักฐานอยู่
โอเค
ผมดูมาละผมดูมาละ
อันนี้มึงเช็คมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ถือว่ารอดตัวไป
ไล่ตัวปอด
ตลอดตัวไป
ไม่ได้จำผิดคนก็มันนั่นแหละก็มีมันนั่นแหละ
ฮะ ยัง
อย่าบอกนะว่ามีอีก
ถ้ามันมีการพูดอะไรถึงผู้หญิงขนาดนั้นผมไม่เอาไว้อยู่แล้วครับลุงไม่ต้องห่วงไอ้พวกวินเทอร์เฟลอ่ะ
เพราะมันมีคนส่งเรื่องมาให้กูดูไงว่าแบบผู้หญิง live stream ร้องไห้อะไรประมาณเนี้ย
ผมก็เข้าใจในมุมเขานะครับลุงแต่ว่าบางทีผมว่าเรื่องเนี้ย คือ มันเป็นเฉพาะบุคคลนะครับ ซึ่ง เราก็จบกันที่ในเกมอ่ะ มันไม่มีใครโดนแขวนไม่มีใครโดนอะไรหรอกคือ จะบอกว่าโดนแขวนก็ไม่ใช่เพราะน้องมันก็ไม่ได้ไปด่าข้างนอกตัวผมเองก็ไม่ได้ไปด่าใครข้างนอก คือถ้าผมด่าเขาเรื่องชื่อเขาอะไรเงี้ยอะ อันนี้โอเคใช่แล้วว่าเออมีอคติกับเขาในชีวิตจริงละ เราต้องมองในมุมที่มันกว้างๆก็คือผมว่ามันถ้าน้องยัง คือถ้าเรื่องมันจบแล้วแล้วมันยังไม่จบเนี่ยตอนนี้มันมีอคติกับชีวิตจริงแล้วแหละ
อือฮึ
แต่นี้ผมเป็นคนเริ่มต้นนะครับเรื่องการด่าไอ้เฟรมอะไรเงี้ยคือผมก็ จี้แต่แค่ตัวผู้ชายอะ แต่ผู้หญิงเขาก็มาคิดเรื่องแบบ นู่นนี่นั่นไปเรื่องชู้เอ้ยมีเพศอะไรมีเรื่องเพศเรื่องอะไรเงี้ยคือผมก็อธิบายไปแล้วว่ามันไม่ได้สื่อถึงทางนั้นเลย
อืม
อันนี้จริงลง ไอ้แจ็คมันเน้นแค่เฟรม คนเดียวมันไม่ด่าแบบวงกว้างเลย แค่แบบคนอื่นเราไปคิดต่างๆนานาแบบหลายๆคนอย่างเงี้ย
แล้วซึ่งคนดูเรามันก็ไม่ได้คิดไปว่าแบบเอ้ยเราไปด่าเขาชีวิตจริงหรออะไรเงี้ยเอ้ยเราไปด่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้หรอซึ่งผมก็บอกตลอดว่าเอ้ยเราอยู่ในเกมเราก็ต้องจบในเกมนะเว้ยทุกอย่าง
อืมอืมอืม
แต่เขาไปมองเรื่องเพศซึ่งก็งงเหมือนกันว่าแบบ มันเป็นเรื่องเพศได้ไง
เข้าใจละ
แต่ก็เลยตัดปัญหาโดยที่ว่าอาจารย์ก็เลยไม่พูดเรื่องนี้อีก
อ่ะเยี่ยมเข้าใจละ
ใช่ผมก็เลยตัดปัญหาเลยจบแค่นั้นเอง ว่าผมไม่เคยไปนั่งแบบอ่ะอีนี่ชู้อีสัตว์อีเหี้ยมึงนี่มันเป็นชู้เขานะอีเหี้ยไม่มีนะไม่มีอย่างนี้นะ
อืม มึงมันอี
อ่าฮะ
วันทองสองใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไอ้แจ็คไม่ด่าผู้หญิงก่อนอยู่แล้วครับถ้าผู้หญิงมันมาด่าก่อนอ่ะไอ้แจ็คค่อยด่าครับ
อันนี้ไม่ได้พูดถึงไอ้แจ็คเลยพูดถึงไอ้เจ
ไม่ใช่
ไม่มันเริ่มจากผมเนี่ยแหละครับเรื่องพวกเนี้ยมันเริ่มจากผมเป็นคนด่าคนแรกด่าเหี้ยเฟรมคนแรก น้องก็เลยแบบน่าจะตาม
อันนี้จริงครับลุง
อ่า
จบครับ
ไม่เข้าใจเข้าใจแต่ว่าบางที มึงคิดได้ไงเข้าใจไหมเวลาพูดอะไรแต่ว่าบางทีน้องๆมันอาจจะไม่รู้ไงว่าพูดอะไรออก
เออแต่เออแต่คนใน JK บางทีบางคนอาจจะนี่ไง
มันตามมันตามมันตามมึงก็จริงอ่ะแต่บางคำที่มันตามมึงออกมามันอาจจะไม่ได้แบบนั้นไงมึงเข้าใจปะ
อันนี้ก็ถูกของลุง limit มันอาจจะเกินกว่ามึงไง อันนี้จริงมีได้ยินมาอยู่ บางทีมึงอาจจะหลงลืมอะเห็นไอ้แจ็คด่าได้แต่ลืมดูว่าเอ้ยมันด่าถึงขอบเขตไหนวะ
คือมันก็มี
อะไรเงี้ย
ในส่วนของที่เขาก็ด่าด้วยแล้วคือซึ่งอารมณ์ตอนนั้นน้องเราก็ร้อนด้วย
อ่าใช่เขาก็ด่าด้วยครับลุง เขาก็ด่าด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่ง มันก็ร้อนกับร้อนก็เจอกันก็ระเบิดอ่ะ
อืม
มีเป็นแนวนี้เหมือนกันด้วยฝั่งนู้น
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นก็ใช่ย่อย
ไม่ใช่ว่าเขาไม่โพสต์ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำอะไรนะเขาก็ทำเหมือนกัน
อืม
ถ้าเขาอยู่นิ่งๆอ่ะเอออะไรพวกนี้เออผมรับผิดอยู่แล้วไอ้ตัวผมมารับผิดอยู่เต็มร้อยอยู่แล้วแต่ผมก็แค่มองว่าเอ้าแล้วถ้าในเมื่อคุณไม่ชอบอย่างเงี้ยแล้วคุณจะ
ไอ้คำ
ไม่มาคุยเลยทำไมคุณต้องมาโพสต์ด่ากลับหรือว่าทำไมคุณไม่มาคุยแบบให้มันจบไปเคลียร์ๆไปเลยอะ
อืมอืม
จะมาโพสต์ด่าให้น้องโดนให้น้องให้ผมให้น้องผมด่าคุณกลับไปอีกรอบทำไมอะ
จริง
เขาโพสต์ด่าเราที่ไหน
ในทวิตเหมือนกันครับ
อ่า
ด่ากันไปด่ากันมาครับลุงวันนั้นเละเลย
อ่า อ่าผู้หญิงด่าหรือว่าไอ้เฟรมด่า
ผู้หญิงโพสต์ด่าผู้หญิง
อ่าผู้หญิงด่าก็คือแต่เราห้ามด่าเขา ประมาณนั้นวะ
ก็คือผมมาด่าเฟรมแต่ว่าผู้หญิงอะเขาแบบคิดไปว่าผมไปด่าเขาด้วย
อ่า
ไปกระทบถึงเขาด้วย
อ่าอ่า
อืมซึ่งเขาว่าเสียหาย
อ่า
แล้วทีเนี้ยเขาก็น่าจะฉุนเรื่องตรงนี้แล้วเขาก็ไปไอ้น้องเราก็แบบเอ้ยก็ส่งเล้าพวกไอ้เฟรมอะ
อ่าไอ้เหี้ยแสบชิบหาย เข้าใจละ
แล้วพอหลังจากที่คุยกันก็ไม่ได้ด่าพวกนั้นแล้วผมก็น่าจะเคลียร์กันแล้วแล้วหลังจากนั้นผมก็ด่าไอ้พวกไอ้เหี้ยเฟรมว่า ไอ้เหี้ยเกาะเมียแดก บารมีเมีย
<laughs>
อะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับ
ไอ้ไอ้คำบัฟสเปิร์มไม่แข็งแรงนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่
เออ ไม่แข่งอุ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ดิไอ้หวังไม่ได้
ถ้ามึงด่าผู้หญิงอันนั้นไอ้เหี้ยเลยแต่มึงด่าผู้ชาย
อันนั้นไม่ได้
ถ้ามึงด่าผู้ชายหรือว่าเหี้ยถ้ามึงด่ามึงก่อนมึงก็ใส่แม่งเลยถ้ามึงต้องไม่ยอมอะไอ้สัตว์ เราเล่นไม่ได้
ไม่ได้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 
อันนั้นมันเหี้ยเกินมันลึกเกิน
ด่าไปแล้ว
อันนั้นไม่ได้ขอโทษก็ซะอันนั้นไม่ work ไม่ work ไม่ได้เลย
อันนี้พี่กี่นำนะ
คือ เรื่องคำพูดอ่ะเวลาเราจะพูดอะไรอ่ะไต่ตอง
มึงน
ผมบอกอสุจิไม่แข็งแรงพี่บอกสเปิร์มไม่แข็งแรง
หน่อย เวลา เวลาบัฟอะไรอ่ะ ควร ระวังคำพูดตัวเองสักนิดนึงอันนี้บอกทุกคนไว้เลยนะยิ่งไอ้เรื่องไอ้เนี้ยไอ้หวังอสุจิไม่แข็งแรงอ่ะมันอาจจะเรื่องที่มึงอาจจะตลกแต่บางคนมันไม่ตลกด้วย
พี่กี่
กูไม่มีใครตั้งใจหรอกให้อสุจิตัวเองไม่แข็งแรงอ่ะเข้าใจปะหวัง
ครับ แต่ไอ้คำนั้นของพี่กี่นะของผมบอกว่าอสุจิไม่แข็งแรงของ
ำเฮ้ยไม่เอาเถียงดิเขาพูดอยู่เนี่ย
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นการบูลลี่แบบอย่างหนึ่งที่มันไม่โอเคสำหรับกูเลยนะกูในฐานะคนมีลูกกูก็ไม่ชอบคำพูดแบบนี้นะแล้วกูมองว่าหลายคนก็ไม่ชอบ
ฟังอย่างเดียว
เช่นเดียวกับกูอะ มึงอาจจะไม่มีลูกมึงอาจจะไม่เข้าใจเว้ยแต่กูเข้าใจ
โอเคโอเคครับลุงเข้าใจแล้วครับ
มึงพูดมาเชิงประมาณเนี้ยอสุจิไม่แข็งแรงนะ ขอโทษเลยนะเว้ยที่พูดคำนี้ออกมาขอโทษจริงๆคือเหมือนแบบประมาณมึงด่าแบบว่าเด็กเกิดมาแบบไม่สมบูรณ์อะ ไม่ได้ต่างกันเลย แต่คำเนี้ย ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นหรอก ก็ระวังไว้แล้วกันอาจจะแบบว่า ความหมายมันแตกได้ความหมายมึงอาจจะแบบปั๊บสนุกสนุกไม่ได้ตีความหมายแบบนี้หรอกจริงๆอ่ะ แต่บางคนมันตีความหมายไปได้เยอะไงเข้าใจไหม มึงไม่ผิดหรอกเพราะมึงไม่รู้ไม่ได้ว่าอะไรมึงหรอกแต่ก็ควรระวังหน่อย
โอ้ก็หวังก็ต้องขอโทษทาง JK ด้วยครับ
เออไม่
ที่
คือมึงไม่รู้ซึ่งไม่ผิดมึงอาจจะสนุกปากแบบว่าบักเล่นๆแต่มึงไม่เข้าใจความหมายที่มันแบบคนคิดไปไกลขนาดนั้นนะเพราะว่ากูเป็นหนึ่งในนั้นที่กูคิด
เสียหาย
เพราะว่ากูมีลูกไงเต๋
อืม
เออ
โอเค
ประมาณนั้น ไม่มีอะไรหรอกบอกไว้เตือนไว้เฉย
ไปแล้ว
ไม่มีอะไรหรอก
ครูพิงค์วานไปเอาเครื่องมาหารหัวจิ้งเหลนมาครับ
ประหารใครพี่
หลังบ้าน มึงกับกู
นี่เราตายเลยเหรอพี่เราก็ตายเลยเหรอ
แต่พี่เองติดตลกอยู่แล้วดีนะพี่
โอ้ยผมว่าแม่งถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเดี๋ยวมันก็มีเคสอื่นเคสอื่นขึ้นมาอีกอะ
ใช่
ผมพูดตรงนะ
ถูกต้องแจ็ค
อันนี้ผมพูดในมุมของที่เราต้องเดินไปข้างหน้าต่อนะ
อืม
ถ้ามีเริ่มมีการทวงขึ้นมาแล้วรอบสองก็จะมีรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบแปดรอบเก้ารอบ10สุดท้ายเราประเทศเราจะด่าอะไรไม่ได้เลย
อืม
แค่นั้นเอง
ก็จริงแต่สุดท้ายแล้วไม่เว้ยกูมองว่าเราก็ด่ากันในเกมอ่ะมันไม่ได้แบบไปข้างนอกเลยแต่คือเขาคิดกันไปเองไงคิดไปเองไง
อันนี้ในมุมผมนะ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับเขาแล้วเว้ย ไม่เกี่ยวหรอก เราด่ากันแค่ในเกมอ่ะ อยู่ในเกมอ่ะ อย่างกูด่าพ่อไอ้ตะกี้นี้กูก็ด่าพ่อมึงในเกมนะกูไม่ได้แบบด่าพ่อชีวิตจริงกูก็ด่าไปพ่อมึงอยู่ไหนสัตว์จริงๆกูพูดไปอย่างนี้เลย
งั้นว่าเอาเนี่ยหมายถึงว่า
ใครมีพ่อเอาง่ายว่าใครมีพ่อในนี้กูก็ด่าหมดอ่ะ
มัน อืม นั่นแหละ ถูกก็ถูกของมึงนะก็ไม่ได้ผิด
กูด่าพ่อในเกมอ่ะ
กูก็ด่าแค่ตัวมันที่มันเกิดมาในนี้ไงแค่นั้นเอง
อ่าอันนั้นก็ไม่ผิด
อืม
อืม
ผมมองแบบนี้ถ้ามันมองไปโอซีก็ช่วยไม่ได้
แล้วทำไมเราได้ใบวะพี่
การโดนใบอ่ะ คือมึงมาถึงแล้วแฟมิเลียที่แค่นี้
อ๋ออ๋อ
แต่จริงๆกูมองว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไร ตอนแรกกูคิดว่ามันเราไอ้นี่ไง แต่จริงๆไม่มีอะไรเลย ก็ถึงมาบอกเนี่ยแต่ว่าควรระวังคำพูดนิดนึงแค่นั้นเอง เด็กๆนะเด็กๆในนี้นะควรระวังคำพูดของตัวเอง ก็อย่างไอ้เจสมาแรกๆอย่างเงี้ย ไอ้เจสก็ปรับปรุงตัวละถูกต้องไหมเจส
ที่มึงไปด่าเขาว่าอีกะหังอ่ะ
ลงครับ
แล้วก็ไอเธอร์อย่างไอเธอร์อย่างเงี้ยไอเธอร์ก็ปรับตัวขึ้นเยอะ
ใช่ไหม
หมายถึงตอนแรกมันบัฟไปอย่างเงี้ยมันก็ลืมตัวนู่นนี่นั่น
มันค่อนข้างเข้าใจยากผมว่าเรื่องนี้
เออจริงก่อน
อืม
มันไม่รู้สิผมแค่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม
มันยาก
กูควรจะผ่อนคลายแต่ทำไมกูต้องมานั่งเครียดกับพวกเหี้ยนี่วะ
อืม
หมายถึงว่าต้องมานั่งคิดหลายๆอย่างอ่ะ
ทั้งที่มันก็ทำ
คือทั้งที่มันก็ ไม่ได้ต่างจากเราอ่ะ
อืม ถ้าแม่งเป็นผู้ดีอ่ะพูดครับทุกคำกูจะไม่ว่าเลยตัดมันยังด่ากูก่อนเลยพวกเหี้ยนั่นน่ะ
อืม ไม่ควรแบบว่าคิดไปเองข้างนอกนะกูในความคิดกูอะไม่ควรเลยไม่คิดแบบไม่ควรคิดแบบเออเองไปข้างนอกด้วยซ้ำเว้ย
ไม่แต่ว่า โซโล
เนี่ยแหละเข้าใจแหละยุคใหม่ไง กู ยุคเก่าๆกันอ่ะกูยังไงก็ไอข้างในอย่างเดียวอ่ะกูไม่เคยข้างนอกอ่ะ
โอ้เมื่อก่อนกูด่าเมื่อก่อนนี้ด่ากันแบบว่าสุดตีนเลยนะเมื่อก่อนอะสุดปอกเลยนะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ย
จริงครับจริงจริง
ก็มองแค่ข้างในไม่เคยไปมองข้างนอกว่าเขาไปเหยียดนู่นนี่นั่น
ไม่เขาไปมันคือถ้าจะทำอย่างเงี้ยคือถ้ามองไปเองแล้วมาแจ้งทีมงานอย่างเงี้ยมันแฟร์สำหรับคนที่แม่งไม่ได้คิดไปข้างนอกหรอวะ
อืม
ปัญญาอ่อน
ซึ่งถ้าจะบอกว่าเราเป็นคนสาธารณะอ่ะใช่เราเป็นจริง แต่ทุกอย่างที่เราทำในออกสาธารณะมันก็อยู่แค่ในเกมอ่ะเราไม่ได้ไปด่าเขานั่งด่าเขาโอ้ยสัตว์มึงนี่มันเหี้ยจริงนะชีวิตจริงมึงทำเหี้ยอะไรได้บ้างวะฮะไอสัตว์
เอาไม่ได้ไปไล่บอกคนดูบอกให้ทุกคนไปด่าแม่งหน่อยดิข้างนอกอ่ะแต่ ไม่ได้พูดอย่างนี้เท่าไหร่
อ่ะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่คิดแล้วอีกฝ่ายหนึ่งคิดแล้วแอดมินจะตัดสินยังไงอ่ะ
อืม กูก็อยากรู้เหมือนกัน
ถูกไหมครับ อ่ะในเมื่ออ่ะคนที่ด่าเป็นคนฝั่งที่ไม่คิดแต่ไม่ได้ผิดกฎประเทศ แต่ฝั่งที่โดนด่าเนี่ยอ่ะโอเครู้สึกว่ามันหนักแล้วมันไม่ไหวแล้วเออถ้ามันรุนแรงขนาดนั้นเออเราเข้าใจได้
อืม
แล้วถ้ามันไม่รุนแรงขนาดนั้นนะ
เขาจะมองว่าคนดูไง คนดูมันมีทั้งเข้าใจได้ไม่เข้าใจได้ไงเราก็พยายามมันห้ามไม่ได้ถูกต้องไหม แล้วทีเนี้ยมันก็ไปทำเขาไปโถมเขาให้เขาเสียหายไง มันเริ่มจากเราไงเขาจะพูดอย่างนี้ ถ้าเราไม่พูดตั้งแต่แรกมันก็คงไม่มีแบบนี้คนดูก็คงไม่ไปโถมแบบนั้น ส่วนใหญ่เวลาคนดูที่คิดได้กับคิดไม่ได้ส่วนหนึ่งด้วย
คือมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ยถ้าเอามาถ้าไม่เอามาพูดอะเอาจริงๆอะ
เอาจริงๆนะลุงถ้าเอาจริงนะผมพูดแค่ประโยคนี้เลยก็ได้ คุยเลยอ่ะมึงเป็นคุยเลยอ่ะ เนี่ยเราไปพูดกับผู้หญิงอ่ะเขาไม่โอเคเนี่ยเราต้องห้ามด่าปะ
อ่า เออ
ทั้งๆที่เราจุดประสงค์แก๊งเรามันไม่ด่าผู้หญิงอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่ จะทำยังไงให้เขาไม่คิดอ่ะซึ่งเราจะไป control ความคิดเขาได้ยังไงอ่ะตรงนั้นอ่ะ คือเราจะเอามือเข้าไปล้วงสมองเขาแล้วแบบ control เขาอย่างเงี้ยเอออย่าคิดนะอย่าคิดไม่ได้ปะ
แต่จริงๆนะพวกเรานี่ไม่เคยบัฟผู้หญิงเลยนะถ้าไม่ใช่พวกไอ้บอลอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเจอพวกไอ้บอลนี่ไม่อกแตกตายไปเลยหรอ
โอ้ลุงผมบอกให้น้องเราในแก๊งโดนด่าหนักเหมือนกัน
เหี้ย
ไอ้เหี้ยโชคนี่โดนด่าแบบหมูแดกลำอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
ไอ้โชคโดนหนักไอ้โชคโดนหนัก
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
ผู้หญิงด่าเหรอ
โดนโพสต์ทวิตเลยครับลุงอันนี้ไม่ใช่แค่บัฟนะครับโพสต์ทวิต
โดนทางแก๊งเลยครับลุงสุกทางแก๊ง
โอ้ยเหี้ย
คือเราตัวเรารู้อยู่แล้วว่า
ใช่เรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้ว
เรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วอ่ะคือเรารู้อ่ะคือเรารู้ว่ามันจะสื่ออะไรอ่ะ
ไหนไอ้โชคเนี่ยไอ้เหี้ยโชคมันอ้วนไหมไอ้สัตว์ในเนี้ยกูถามหน่อยดิ
มันใส่หน้ากากหมูครับลุงตอน
เขาให้เหตุผลมาว่าไอ้โชคใส่หน้ากากหมูแล้วตอนโดนตีตอนเที่ยงไอ้โชคกินข้าวไปด้วยอะไรประมาณนี้มั้งครับ
โอ้มันไอ้นี่เนาะมันซื่อไปเนาะไอ้เหี้ยถ้าพูดอย่างนั้นอะ ต้องรู้อยู่
เหมือนเราเป็นคนโง่
แต่เราก็รู้อยู่แล้วอะพี่จริง
รู้อยู่แล้วพี่
รู้อยู่แล้ว
คือถ้าถามผมสงสารน้องไหมผมโคตรผมต้องโคตรสงสารน้องเลยนะ คือมันสองแง่สองง่ามแต่เราก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรไง เราไม่เคยมานั่งดูความรู้สึกน้องตัวเองด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องเราบ้างอ่ะ
อันนี้จริง
ส่วนใหญ่เราจะเป็นฝ่ายรับผิดซะส่วนใหญ่
เหมือนจะมีด่าว่าเป็นเด็กอด้วยมั้งครับรู้สึก
ฮะ
โชคโดนด่าออทิสติกอะไรเงี้ย
ไม่คือผมอย่างที่ผมบอกรู้นะครับว่าเราก็เราแรงแต่มันก็แรงไม่แพ้เราเหมือนกัน
อย่างที่บอก
อันนี้เพิ่งรู้เลยนะแล้วแม่งไม่โอเคด้วยไอ้เหี้ยอันเนี้ย
ใช่ครับแต่ไอ้โชคมันไม่ได้บอกใครครับ
เหรียญมีสองด้าน
บอกแค่พวกผม
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเอาเขามาขายแค่นั้นแหละเราไม่ค่อยเอาเขามาพูด
เราไม่ได้พูดไง
ส่วนใหญ่จะพูดเรื่องของเราซะมากกว่าแล้วก็ห้ามปรามพวกของเราเอง
ถูกต้อง
เนี่ยแหละเป็นอย่างนี้แหละ แต่ที่บอกว่าคนอย่างอ้วนอะถ้ามันไม่มาด่าก่อนมันมาจี้ก่อนอ้วนไม่ไปด่ามันหรอก
ไอ้เหี้ยแรงจริง
แหลม
อ่ะ
แม่งก็แหลม
ที่ผมอ่ะลุงอยากรู้ไหมว่าต้นตอที่ผมด่าไอ้เฮียเฟรมเพราะอะไร
เพราะอะไร
นี่ไอ้เฮียหวังเลยผมเห็นไอ้หวังมันเคยคุยกับเขาในเนี้ยผมเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
อืม
แล้วผมก็เห็นไอ้เฟรมก็คุยกับเขามานานแล้ว
อืม
และแต่ไอ้หวังได้พาเขาไปนั่งรถเล่นพาไปคุยได้โอ้โหไปเรื่อยก่อน
เฮ้ย
ไม่อันนี้ในอดีตน้อง
โอเคพี่
อืม
ต่อเลยพี่
อืม
ในอดีตอ่ะ อ้าวแล้วผมเห็นหน้าไอ้เฟรมปุ๊บอ่ะผมนึกได้ปิ๊งเลย
อืม
คำเดียวที่ผมจะด่ามันเลยไอ้เหี้ยชู้
อ่าก็ใช่ไงเออ
ยืนยันได้ครับ
อ่า
เขาเห็นจริง
ก็ใช่ไง ก็ถูกต้อง
กูก็เห็น
เสียงครับผมมีเสียงเหมือนกัน
อ่าก็ใช่ไง
แต่อีกฝ่ายเขาคิดไปเป็นเรื่องข้างนอกครับลุง
แล้วผมไม่ได้ด่าผู้หญิงนะผมด่าไอ้เฟรมนะ
ไอ้เหี้ย ไม่ไอ้เหี้ยคือตอนนี้คือมึงกูกำลังงงว่า มึง IC หรือ OC ไอ้เหี้ยกันแน่คือ
ลุง ฟังมันไม่แปลกเพราะว่าเขาไปคุยกับ OC ไง
อ่ะเข้าใจกูเข้าใจกูเข้าใจกูเข้าใจไงกูเข้าใจแต่สุดท้ายมันก็ในเกมหรือเปล่า
มันเลยได้เป็นเรื่องพวกนี้ไง ถ้าแม่งเขาคบกันใน IC แยกแยะตั้งแต่แรกนะมันไม่มีเรื่องพวกนี้หรอกกูพูดให้ มึงกล้าเถียงมาแล้วมึงไม่เคยคุยกันข้างนอกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะไอ้หวังมึงคุยกับเขาข้างนอกถูกไหม ในอดีตอะ
ก็มีครับมี
ไม่อยู่เละตอนแรกไม่ได้
ไม่แต่ว่ามึงเริ่ม อ่ะถ้ามึงไปเริ่ม OC ไม่ก็ไม่มีใครด่ามึงนะสมมตินะสมมติอ่ะก็ไม่ถ้ามึงเริ่ม OC ก็ไม่มีใครด่ามึงนะแต่นี่มึงเริ่มใน IC ไงพวกกูก็รู้เรื่อง IC ไง
ใช่ครับใช่
อย่างนี้ถ้ากูด่าไปนี่เท่ากับว่ากูพวกกูผิดเหรอ
อะไรเพื่อน
ถ้ากูแจ๋นแหลนไปเสือกอ่ะถ้ากูไปเสือกสองแชทมึงเนี่ยโดยที่มึงไม่
เออ ข้าวใช่ไหม
เออ
อนุญาตกูเนี่ยอันนี้กูโดนใบแดงเลย
โอ้ไอ้เหี้ย อันนี้แบบ ปวดหัวเลยอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันมั่วตัวไปหมดวะไอ้สัตว์
เออพี่ตอง ดูว่าคุยกับกูเขาบ่นข้างหูกูเนี่ย
โยงไปมั่วหมดเลยไอ้เหี้ย เว้ย
ก็เลยคิดว่าเอองั้นไม่พูดดีกว่าเราได้จบ หมายถึงว่าเออเราได้ไม่ต้องมีอะไรมานั่งค้างคาก็ขอโทษขอโพยอะไรเขาไปแล้วครับก็เคลียร์ละ น่ามีอะไร นี่คือแต่ว่าอันนี้เรามาถกกันในแก๊งเฉยๆว่าเอ้ยตอนนี้เรากำลังเจออะไรกันอยู่แค่นั้นเอง ไม่ได้ก่อดราม่าหรือที่อะไรนะที่เรามายืนคุยกันตรงนี้คือบอกไว้ก่อนนะ
อืม
เรามาถกกันเฉยๆว่า ไอ้เรื่องพวกนี้เราแม่งต้องทำยังไงวะต้องรับมือกับปัญหาเหี้ยนี่ยังไงแค่นั้นเอง
เป็นไม่กี่แก๊งหรอก
ผมมีความคิดครับ
โหยากแม่ งพูด
ผมมีความคิดผมมีความคิด
แม่งพูดยากมากเว้ยไอ้เหี้ยอันนี้แบบ พูดยากมาก เว้ย
ผมมีความคิดครับลุง
ว่าไงมาหวัง
ปล่อยแม่งบ้าไปอยู่คนเดียวอ่ะลุง
ก็ควรเป็นอย่างนั้นอะก็ควรเป็นแบบนั้นอยู่แล้วอะไงก็ต้องควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะ
ไม่ผิดกฎเราไม่ผิดครับ
ใช่ถ้าเราไม่ผิดกฎเราก็ต้องเล่นตามกฎไปอ่ะถ้าเราผิดกฎแค่โดนใบเว้ยแค่นั้นเองแอดมินก็ทำหน้าที่ของแอดมิน
พี่สมเรียกอะไร
จริงๆไม่ต้องไม่จริงๆไม่ควรคิดที่อะไรมากเว้ยเอาจริงๆนะเราเล่นตามในกฎเกณฑ์
จิตใจผมอะไม่มีเขาในชีวิตจริงเลยหมายถึงว่าแบบผมไม่ได้คิดอะไรถึงพวกเขาในข้างนอกเลยผมแบบ บริสุทธิ์
รู้
วันนี้ก็เด็กแล้วอะ
รู้กันเบ้วงในรู้กันเบ้
แต่ดีไม่เว้ยแต่เป็นสิ่งที่ดีที่ได้พูดเพราะว่า อย่างคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม่งก็จะมั่วตัวไปหมดเลยเข้าใจปะ อย่างกูหนึ่งในนั้นเนี่ย กูมองไอ้เหี้ยเจละ นี่เจมันทำเหี้ยอะไรมาวะแต่สุดท้ายพูดมาแบบนี้คือมัน จบไง มันรู้เรื่องแล้วทุกคนรู้เรื่อง
เสียใจด้วย ได้เข้าใจน้องมันได้ถูกด้วย
ใช่เข้าใจในสิ่งที่ถูกไม่ใช่มองแบบนั้นอ่ะ มันจะได้เคลียร์
แต่ไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปอะไรเขาหรอกผมว่าแม่งจบไปแล้วมันก็ควรจะจบอะไปนั่งด่าเขามันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เรามาคุยกันเราปรับความเข้าใจกันเองดีกว่าง่ายสุดปรับที่ตัวเริ่มที่ตัวเราเนี่ยง่ายสุด ไม่ต้องไปโทษใครหรอกโทษตัวเองนั่นแหละเราผิดก็จบแค่นั้นเอง
ไอเรารู้เอง เจ็บนี้ไม่โทษใครนะ
เจ็บใจไม่โทษกัน
เตือน
แล้วพี่เปาไปไหนพี่เปาอยู่ปะ
อยู่เนี่ยครับ
พี่เปาครับแล้วเอาไงไก่จุกเลยครับพี่ สรุปสุดท้ายแล้ว
เรื่องอะไรครับลุง
เรื่องไอ้จุกที่จะย้ายเนี่ย
ก็ให้ลุงจะให้ไปอยู่ไหนอ่ะมันก็ย้ายเหมือนกันไม่ใช่เหรออ๋อมันน่าจะไปมันบอกแล้วมันบอกว่ามันน่าจะย้ายอยู่ประจวบอ่ะลุง
โอเค
ย้ายไปอยู่กับลุงครับนี่ครับ
ไปอยู่วัดกับผมไหม
ก็ไม่ได้เจออีกแล้วใช่ไหม โชคดีเว้ย
โอ้พี่พูดแบบ